ค่ะตอนนี้เราก็เอาอาหารมาเต็มโต๊ะเลยนะคะทีเนี้ย
เฮ็ด ไปเต็มโต๊ะเลย
เต็มเลยนะคะทุกคนดูดิ
ถ่ายเลยถ่ายเลยมึงไม่ถ่ายเราไปอวดผัวแล้วผัวมันจะด่า
เราจะกิน เราจะกินหมดใช่ไหม
ทำไมกูกินอย่างนี้มึงมากินดีแท้อิจฉากูอีกผัวน่ะ
โอ้ยเนี่ย วันนี้เต็มที่ก่อนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวค่อยลดหุ่นใช่ไหม
วันนี้กินนะ
เดี๋ยวค่อยเนี่ยคือต้ม
พรุ่งนี้ลด
ที่กินยามาแล้ว
ยาอย่าง
กินกาแฟกินโกโก้ไง
อ๋อ
ก่อนกินข้าวไง
เนี่ยคือเราก็ต้มผัก โอ้ยใส่น้ำให้ข่อยขึ้นหลายกว่าหมูแทนไม่เท่า
ข้าวกินที่ไหนไม่ได้ยุบ
อืม
มันมดจะตายมันจะยุบมันจะยุบ
เห็นเราตัวน้อยใส่น้ำเพียบเลย
ที่ใส่ของไปเดี๋ยวน้ำเรายุบ
อะไรเนี่ย
ลูกพี่ยังไม่ได้เอา ลูกพี่ยังไม่เอาเงินเอาวงเข้าวงอยู่
โอ๊ย ใส่ไปทุกอย่างไม่รู้จะกินหมด โอ้ยเปิดไฟตรงไหนเนี่ย เปิดอีกนิดโอเค อย่าง ครั้งแรกนะคะมากินชาบูที่ฟินแลนด์
อืม
น้องกิฟน้องกิฟอร่อยไหมคะ
อร่อยใส่หัวหมู
ตอนนี้เราเหมาห้องนะคะเขาเกิด59เราได้มา <laughs> เขาเกิด59ปีนะเนาะ
เมาค่ะ อืม
เราเลยได้มา กินกินกินอร่อยไหมคะน้ำจิ้ม
อร่อย
กินวุ้นเส้นเยอะอิ่มวุ้นเส้นแล้วเนี่ย
น้ำจิ้มเขาก็อร่อยเนี่ย
ใช่
อืม แซ่บแซ่บแซ่บน้ำจิ้มอร่อยเวอร์ อืม
ขามาเราขึ้นเที่ยวมาเดี๋ยวนะ
คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะไปดูขากลับเราเนาะ
ปลา
ขากลับเรา
เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหว
เราชอบกินปลาเราก็เอาแต่ปลา
เนี่ยกินติดไปแล้วปลาหมึก
กินไปยังไม่ได้ฉลาด
อันนั้นแหละพี่เป็นคนไม่ค่อยฉลาดนะพี่เลย <laughs> หนัก
กินโง่ กินโง่ดีกว่าบางที
พี่เลยหนักทางปลา
แต่ปลาหมึกก็ไม่ต้องไปย่างนาน
ปลาหมึกมันต้องยังมันเป็นหยา
เออมันสิอยาก อ่ะ
แต่ที่ขยะ
อืม เราบ้านนอกเราก็ทำแบบนี้แหละกินแบบนี้ เรามาครั้งแรก จะใส่น้ำจิ้มรวมดีกว่าว่ะ
แต่เราไม่กินเนื้อนะอืม
พี่ก็ไม่ได้ กินอยุแต่พี่ กินกับแฟนนะเวลานะก็ต้องกินกับมัน
ลูกคนไหนโทรหา
อืมพิมพ์
อืม
อืม
คิดถึงแม่อีกแล้ว
อืมต้องพิมพ์ เพราะช่วงนี้มันอยู่หนูทุกวันอยู่บ่อยมาก เห็นกันทุกวันเนี่ยที่ไหนได้แต่กันเนี่ย ก็เลยชินไง
อีเดอร์อะไรเนี่ยเนื้ออะไรไม่รู้เนี่ยกินเข้าไป เนื้อแกะบ่
บอเนื้อหมู
เอาไปนอนด้วยด้วย
อันนี้นะ ไม่ใช่เนี่ย
มันไม่มา
แมนอยู่บ่
เป็นไงผ้าขี้ริ้วโอเคไหมพอ
จ้ะ ใหญ่มากผ้าขี้ริ้ว
พี่ภาคที่ริ้วมันเป็นเนื้อใช่ไหม เนื้อ
เนื้อ
เนื้อหมูไปเนื้องัว
อ๋อ
ที่เรากินอะไรนะผ้าขี้ริ้วยกขึ้นมา
ผ้าขี้ริ้วค่ะ หายากนะนี่ผ้าขี้ริ้ว
ยัง กินผักกินอยู่
นี่แม่
แชร์ โอ้ยเดี๋ยวปับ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 
กินพี่กินจนอิ่มแล้วพี่
ปิดจะได้ไปเรื่อย
เริ่มจะ
ของพี่เดือดจนจะบกแล้ว
ไม่เป็นไรให้มันยุบไปเถอะ
บกแล้วมาเอาน้ำนี้ได้นะ
โอ้โหเยอะแยะ เราคุยธุระก่อนไม่ได้แล้วเรื่องเงินเรื่องทอง
นั่นมากันนักธุรกิจมันก็เป็นอย่างสี่แหละนะ
เรื่องเงินตลอดเลยอ่ะเรื่องเงิน 24 hour เลยนะเขา
เออ
ใช่ไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ชวนออกจากโต๊ะ ในครัวก็คงจะอยู่แต่ตรงนั้นนะเนาะ
ใช่ก็นั่งนั่ง อ่ะคิดเงินไง เขาติ๊งมาบอกให้ไปเอาเงินก็ต้องไปเนาะ ไอ้คนที่ติ๊งบอกว่าอย่าเพิ่งมาเอานี่มันน่าตีหัวไหม
ไม่มี
แบบคนแบบนี้นะเฮ้ย
ปตี
อย่าตีใช่ไหม ทุบมันเลย
ทุกขึ้นเลย
ทุบเลยค้อน
ต้องมารีผสม
อันนี้ของพี่ป่ะ
จากพี่
เยอะนะนะคะทุกคน นี่ยังไม่มีใครแตะเลย อืม
แล้วหมู่บ้านมันก็จะเอาจาน
อุ้ยถ่ายรูปก่อนยังไม่ได้ถ่ายรูปลงเฟซเลยอะ
เอาไทยเนี่ย
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
หนูจะไปเอา
กินไม่ได้
กินแล้วเนี่ยถ่ายพี่กำลังสวย
ทำถึงชาวบ้านเลย
พี่ตรงนี้ยังไม่ได้อะไร
นะ
ถ่าย เมื่อวานนี้กินส้มตำรอน้องๆวันนี้มากินปิ้งย่างอีกพี่คนในกลุ่มเราจะคิดว่าไง พี่ติ หนูเลยยังไม่ถ่ายลงเลย
พวกนี้เพิ่งไปเมื่อวานวันนี้มากินอีกแล้ววันนี้
เออ
เมื่อวานลงอ่างไง
เมื่อวานลงอ่าง
วันนี้ลง
พี่ฝนสายฝนไปนั่งตรงนั้น
อ่าตัวห้อนลวก
อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะยิ้มนะจ๊ะยิ้ม
ห้อนลวกปากไหมเมื่อกี้เนี่ย
ห่อนลวก เนี่ยกุ้งเราสุกแล้วเนี่ย ไม่ต้องให้มันสุกเยอะมันจะ
เดือดปัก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 เลยครับท่าน
ใช่
แสบเลยพี่น้องแสบแสบน้ำจิ้มเขาโอเค
อืม นี่
31 ยูโร
เฮ้ยเราลงได้ไหมตัวเอง
ไม่รู้มันลงยัง
อ้าวลงแล้วลงแล้ว
เออเออกดเออ
เฮ้ยมันเดือดมากอ่ะ
ใช่ไหม
นี่แรง
32แล้วนะ
จ้ะประมาณ32
เออ
อันไหนอะอันที่สอง
วันนี้ก็กำลังลดความอ้วน
นี่
ลดความอ้วนไปกินก่อน
กินแต่ผ้าขี้ริ้วแล้วมันจะได้ผอม
จ้ะนั่นแหละ กินแต่ผ้าขี้ริ้วเนี่ยแหละเยอะ ชอบกินมันแซ่บ แต่มันนิ่ม
วันนี้ต้องจ่ายค่าแชร์ 2,000 ยูโรนะเนี่ยเงินอยู่ตรงไหนไม่รู้เลย
โอ้โห แต่คุณพี่
เชื่อเยอะ
ฟังค่าแชร์แล้วตื่นหมด
2,000 ยูโรนะ
เอาเงินไปไว้ไหนเนี่ย
พี่เขาหลายมือหมดไง
วันนี้ต้องจ่าย 2,000 นะเนี่ยกับน้องนกเนี่ย
เดี๋ยวมาเพิ่ม อุ้ยจะมาเพิ่ม
เออใส่ไปเลยใส่ทำไม
นี่ไงน้องจิ๊บเนี่ย
ใช่
นี่
ก็ได้กันไป
มาด้วยกันเอง
เนี่ยกินน้ำกันเนี่ยโลด
แล้วก็บอกว่าเอามาเยอะมันกินหมดนี่
กินไม่หมดปรับเด้
ตั้งแม่งตัวเอง30 บาท
เฮ้ยต้องเอามาอย่าไปทิ้งของเขานะ
เฮ้ยก็ปรับเด้เธอ
ต้องกินให้หมดอย่าเพิ่งแบก
เห็นบอกเขาตีกันที่เมืองไทยนะย้อนกินระเบิด
มันยิ่งกินได้เยอะอยู่เลย ครับ
กลับไปแล้ว
พี่ข้างบน
ตอนนี้เผ็ด
ลอยลงข้างล่าง
จ้าเนี่ย
ข้างบนนะ
บนสุดเลยจ้ะ
แบบว่าเผ็ดเลย กินไปกินมาเผ็ดเฉยเลย
เผ็ดนะ
ไม่น้องโอ๊ตไม่มากินกับเราวะ
อากิบยิ้มแน่ว่าถ่ายรูป
หรือว่าเขาอายเพื่อน
จะถ่ายรูปให้ยิ้ม
เขาอายป้าแน่เลยอ่ะ
เออเขาอายว่ามีคนเยอะไม่ไปกับแม่หรอก
เออ
ใดก็ได้
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินต่อนะคะทุกคน
อันหนึ่ง
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ